เฮ้ยบุ๊ก อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้
ว่า
Download Until Good Game is a free to the ghost อะไรเนี่ย
คือกูสงสัยมากเลยคือเขาไปจ้างคนอินเดียให้มาโปรโมทหรือว่านั่นคือทีมของ dev เองไอ้เหี้ยกูสงสัยมาก
That you can play with friends.
เปียกเลยเหรอ
เออมาครับนี่
บุ๊กได้ลองกดไอ้นั่นหรือยัง
อย่าง
ไอ้แอป 100,000อ่ะเออลอง
กดเลยกดเออกดเลย ได้ด้วย
โอ้ยนี่กรอพ่อมึงตายไอ้เหี้ย
<laughs> เออพร้อมหรือยังครับ ให้ผมกดเพย์เกมเลยไหม
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
แต่
เหี้ย
ปื้มทำไมเราหน้าจอดำหมดเลยวะทำไมไอ้ปื้มไอ้บุคคลจะไม่มีหน้าจอมีสี
โอ้ มาเลย
โดน
มันเดเลมีโบเกน
ยังไม่รู้เลยว่ามัน จะทำอะไรเกมเนี่ย
เฮ้ ยไม่เดี๋ยวมันมีให้เลือกด่านมึงเอาด่านไหนมันมีแบบเอ้ย
เอาดัน
มึงเอาหมวดไหนมึงเอาหมวดไหน easy hard แล้วก็
กูได้
doom อะไรคือ doom วะ
easy easy พอ easy พอเขาไม่ถนัดสันทัดเกมแบบเนี้ย
ไม่ hard มันก็ไม่ยากเลย hard นี่น่าจะปานกลางหรือเปล่าแบบปานกลางสำหรับเกมนี้
เพราะว่า hard ก็ได้ hard ก็ได้
Hard แล้วก็มีเอาด่านไหนมึงเห็นไหมมึงเห็นด่านที่กูเลือกไหมหรือไม่เห็นวะ
โอ้โห แบบกูเห็นแต่หน้ากูอะตอนนี้
อ่ะบุ๊กกูแชร์หน้าจอแล้วเอาด่านไหนเอาด่านไหน ปื้มด้วยปื้มด้วย
เอาด่านแรกนั่นแหละ เอาด่านแรกนั่นแหละ
อ๋อมันมีแบบ
นี่
ด่านยาวเอ้ยไม่ใช่ด่านใหญ่กับด่านสั้นเอ้ยด่านเล็กด้วยเหรอ
ใช่
ใช่
ไม่รู้อะเอาด่านแรกก็ได้
มาริโอคอสเชจ
เอาเฮ้ย ไม่ต้องกูอยากได้สบุกุยอันเนี้ยมันดีปะ
เวลี่ลาร์ดเลยนะไอ้เหี้ยเรายังเพิ่งเล่นเกมนี้เองไอ้เหี้ยกูยังแบบ ยังอยากเรียนรู้อยู่อะ
อ๋อได้ปะ เฮ้ยมีโอ้มันมีด่านให้ดูอ๋อนี่พื้นที่ดูบุ๊ก
เห็นละเห็นละ
งั้นเอานี้นะสตาร์ทนะ
อ่า
โอ้ยเหี้ยมันปรับ difficulty ได้ด้วยเหรอ
ใช่คือถ้าเราเลือก easy hard กับ
อ๋อ difficulty
Doom มันจะปรับเองเลยเว้ยแต่เราก็สามารถปรับเลื่อนปรับเองได้เหมือนกันข้างบน
โอ้ โอเค
difficulty
เอา hard มาสตาร์ท เอาเหี้ยก็
เฮ้ยแมงกูเฮ้ย get friend friend มาตีไปเยอะ
เข้า เอาเดี๋ยวมันคุมยังไงอ๋อ W
ไอ้เหี้ยเราเป็นนอนแช่ในอ่าง ไอ้เหี้ยมันให้ทำอะไรยังไม่รู้เลยอะ
ไม่รู้
ใช่ให้ทำอะไร
เหมือนกัน แล้วมึงจะดีดกูทำไมเอ้ยมันชนกันได้ปื้มดูดิ
อันนี้คืออะไรวะเนี่ย
อันนี้ให้กดอะไรอ่ะอันนี้ให้กดอะไรอ่ะ
โอ้ปุ่ม
สเก็ตบุ๊กคืออะไร
ปุ่ม ปุ่มแม่งมีนิดเดียวเองกด F เพื่อปิดเปิดปิดไฟฉายกด E เพื่อ interact กด G เพื่อ drop กด J เพื่อเปิดหนังสือ
อ๋ออะไรอะ Siren Trickster Helper Harbinger คืออะไรวะเนี่ยไม่รู้เรื่อง
กด J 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 กด J
โอ้แม่งค้างเลยสัตว์
E to pick up แล้วเรา
เอ้า
what
โอ้ อะไร
ไอ้เด้งออกไปเลยขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ้
อะ
เด้งออกไปเลย เด้งออกเกมไปแล้วอ่ะ
ฮะเกิดที่อะไรขึ้นวะ what
ไม่เดี๋ยวไม่อยู่ในเกมไหม
อยู่ดิมึงอะหายไปไหน
เอ้ยออกมาออกมาออกมากูโดนเตะออกจากเกมไปเลยไอ้เหี้ยหลุดเกมเลย กด
อะไรของมึง
เยินเสียงกระจกแตก
ไม่ เมื่อกี้เนี่ยกูกดหนังสือแล้วกูไปกดเลือกผีมันเด้งออกไปเลย
กดหนังสือแล้วกดเลือกผี what
เออเอามาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มือบอลจริงๆ
มันให้เราทำอะไรวะเนี่ยยังไม่รู้เลย
อ๋อเหมือน Phasmo อ่ะปื้มเราต้องใช้อุปกรณ์ที่เนี่ยที่มันให้อ่ะในการตรวจผีว่าผีมันเป็นประเภทไหน
เนี่ย Phasmo ก็ไม่เคยเล่นเอ้ยไม่เคยดูซะด้วย
หนึ่งอะไรนะ
มา
มาแต่ไม่บอกว่าอะไร
15599
15599ไอ้เหี้ยปื้มแม่งพิมพ์ใน global chat ได้มา yo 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 is someday
แสดงว่าคนมันไม่เยอะแล้วเนี่ย
มากดเลยไอ้เหี้ยดูดิคนเข้ามาปุ๊บแม่งหน้าจอเราดำหมดเลยว่ะหมายความว่าเหี้ยอะไรวะ เอา hard แล้วก็เอาด่านแรกโอเค let's go start เย่ไงต่อ
แล้ว อะไรเนี่ยเราต้องเก็บอะไรไปทำอะไรบ้างวะเนี่ยเฮีย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ กูเก็บมั่วเลยกูเก็บ
กูไปมั่ว
เจเกอร์คืออะไรวะ
มั่วเลย
เฮ้ยเก็บอันนี้ดีกว่าเฮ้ยไม่จะเอาอันนี้ เขาเรียกว่าเครื่องอะไรวะ
ฮัลโหล where are you
Spirit Box อ้าว
เฮ้ย
where are you where are you
ไหน
มัน interact กับเสียงเหรอเฮ้ย EMF reader
เกมไม่งงไปจ้า
มา
อุ้ยไอ้เหี้ยซ่อน
เดี๋ยวผม
เกมไม่
ในถังขยะได้ด้วยดูดิ
ไหน
เดี๋ยว
กดอะไรกดอะไรอ่ะ
ตรวจ
กดอะไรกดอะไร
กดอีค้าง
กด E ค้าง เอ้าปุ๊บอย่าดันกู
อ๋อ
<laughs> เข้าไปเลยด้วย
Where are you
ผีมันได้ยินเสียงเราเหรอ
ไม่รู้อ่ะเหมือนมันต้องใช้ไมค์ด้วย
ไอเดี๋ยวปึ๊บปึ๊บกดเปิดไฟฉายกดอะไรอ่ะ
เฮ้ยมัน F ซ่อนในเตียงด้วยวัดเสียงอะไรวะ ซ่อนในเตียงได้ด้วย
ไม่กด ปึ๊บปึ๊บกดเปิดไฟฉายก่ดอะไร
นี
เฮ้ยเปิดไฟฉายเปิดไฟได้
F
ไฟได้
F โอเคเปิดไฟได้
อ้าวเปิดไฟได้ แล้วมันให้เราทำอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้
เราต้องเอาของอะของแต่ละชิ้นอะเพื่อไปตรวจสอบว่าผีแต่ละตัวมัน อันนั้นอะ มันแบบเข้าข่ายอันไหนอะกด J มาดูดิเพื่อน กด J ปุ๊บแล้วเนี่ยเห็นไหมมันจะมี
อันนี้เสียงอะไรวะเนี่ยเสียงก๊อกก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
EMF ไอเอาอันนั้นมาไอเจเนไม่ใช่ดิไออะไรวะ
เนี่ย
เออเนี่ยแหละ EMF อะใครถืออะวิ่งเข้า
คืออะไร
กูถือเอง
อ๋อ
เฮ้ย
กูถือเอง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 
ถ้า EMF ถ้า EMF มันอันนี้
มันใช้ยังไงใช้ยังไง F A X ใช้ไงอ่ะ
แสดงว่าใช่เหรอ
ไม่มันใช้ไงอะ
โอ้โอ้ไฟกระพริบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันใช้ยังไงอ่ะปื้มมันใช้ยังไง
เฮ้ย
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยก็มึงให้กูมาเล่นเลยอ่ะไม่ให้กูอ่านเลยเลยอะ
ไม่รู้
จ้างแม่งมัน
ได ไดบักอะไรไม่รู้
ใช้ G เหรอ G ไม่ใช่
มันให้เรา อัน J คืออะไรนะ
เจคือเปิดหนังสือ
Silent Trickster อันนี้คืออะไรวะเจนโคดามะ คือชื่อคนเหรอ
ไม่ชื่อผีป่ะชื่อประเภทผีประเภทผีประเภทผี
ชื่อผีชื่อผี ผี ประเภทผี
นี่ EMF
ประเภทผี
อันนี้อะไรอะลุยจิบอร์ดที่เราเล่นกระดานอันนั้นได้เหรอ
อุ้ย
กระดาน
แล้วกดออกกดอะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
ตัวแล้ว
อุ้ยผีผีผีมันอันนี้คืออะไรอ่ะเกียร์เออร์
เฮ้ยผีเฮ้ย
อ๋อผีผีผี
อ่า
อ๋อ
what the fuck
เอาตายเอาหมดอะไร
เฮ้ยได้ achievement ด้วย
เออแล้วกูตายเลย
นี่อยู่ดีก็เห็นผีไอ้สัตว์นี่อะไรอ่ะนี่คือผีเหรอ มันเล่นผีด้วยแก้วเหรอ
เราทำยังไงดีเนี่ย อ๋อดูคนได้ด้วย แล้วผีถ้วยแก้วมันเล่นยังไงวะนะ
ไม่รู้
นั่น
กดอะไร
ฮัลโหล
E เหรอ อ้าว
ผีอยู่ไหน
ไอ้เหี้ย
อะไรวะ กดอะไรอ่ะกดอะไรใช้ของวะใช้ไม่เป็น
ฮัลโหล Where are you ฮัลโหล ไอ้ควาย Fuck God damn it
โดนผีตอกแน่ไอ้เหี้ย
โอ้
ระบิดเลยบล็อกหรืออะไรเงี้ย
ผีมาแล้ว ระบุกอยู่ด้านใน
ตายเหรอ บุ๊กซ่อนเร็ว มีห้องน้ำบุ๊กมันอยู่ห้องน้ำ เดี๋ยวมึงตายแล้ววะ
ไอ้ผีมันโคตรโง่ไอ้เหี้ย
ใช่มันไปแต่ห้องน้ำไปแต่ห้องน้ำดิ อ้าวกูตาย
เอา
เรียบร้อย
มิชอะไรวะเนี่ย achievement อะไรไม่รู้อ่านไม่ทัน เหลือบุ๊กคนเดียวแล้วนะ
เหลือกูคนเดียวเลยไอ้เหี้ยกูไม่อยู่ในบ้านด้วยซ้ำอ่ะต้องอยู่ข้างๆกำแพงมันก็ฆ่ากูได้ทะลุแบบเอามือมาทะลุฆ่ากูอ่ะไอ้เหี้ยพ่อ
เหี้ยโง่จริงๆเลยนะ ไปแล้วกู้
โอ มึงทายผีดิ
แล้วเราจะทายยังไงวะ
อะไรไม่รู้
มึงทายผีดิทายแบบติ๊กไปมั่วๆแบบว่ามึงเห็นไหม EMF มีอะไรบ้างอ่ะ
เป็น เนาะ เอาเป็นไม่รู้มันเป็นโคเหรือนี่ดิอ่ะกูเอาทั้งฮอตทั้งโฟเลยแล้วกัน
อ่า
วีจีบอร์ดมันคือไซเลนเหรอ โปโปรเตอร์กิช
โอเคเอาแล้วมันก็ warp หายไปเลย
วองโกด ผีผิดตัว
เรียบร้อย
แล้วกูไม่เห็นที่อะไรทำไมกูเห็นแค่พวกมัน
ป่วย
warp แล้วหายไปเลยวะเห็นแค่นั้นอ่ะ
จบแล้วโอ้ยแม่งจบเฮีย
ครับ อันนี้คือแพ้แล้ว ไปดูหลังบ้านได้ไหมเอาไม่ได้
ไม่ได้โอ้ยเฮียมันดันกันได้เฮียกูไม่ชอบเลยวะทำไมพวกมึงขี้ดันจังวะ
เก็บบุ๊ก
โอเคครับ
อุ้ย
อุณหภูมิในบ้านค่อนข้างเย็นเลยนะ1 กับ 8 องศา
เออติ๊ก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 กด
อ่า
J กด J
ติ๊ก
เย็นเหรอ
แล้วติ๊ก
โคเลย
ติ๊ก
โอเค
ติ๊กติ๊กโคเลยแม่งติดลบเลย
คู เออติ๊กคูติ๊ก
ติ๊กโคละ
เออ
โอ้เหลือกี่ตัวเนี่ย
เหลือผีข้างๆสี่
เหลือหกตัว
อุ้ยผิด เหลืออะไรอีกบ้าง clock นี่คืออะไรวะนาฬิกา
เอาไว้ตรวจสอบอะเอาไว้ตรวจสอบว่าถ้าเกิดนาฬิกามันแบบจำนวนวิมันขึ้นเร็วไปหรือว่ามันนับถอยหลังก็คือมี
นาฬิกา
ก็ติ๊กใช่ไหม
ผี ใช่ติ๊กเลย
นาฬิกาอยู่ไหนล่ะ
เนี่ยนับอยู่มันนับอยู่มันนับอยู่มันนับอยู่อยู่ในตัวกูเอาไปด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 ู
มันไม่เห็นนับเลยมันนับอยู่นะแต่มันก็หนึ่งสองสามปกติ
ฮัลโหล where are you
มันจะโผล่มากลางบ้านนะ
are you there
มันจะโผล่กลางบ้านตัวเนี้ยมันโผล่บ่อยมากระวังนะระวังนะ
หรือว่าเราต้องเอาแบบอันนั้นไปตรวจแบบว่ามันอยู่ที่ไหน
เอ้าไม่ต้องถือ sketchbook ก็ติ๊กได้นี่หว่า
ใช่ไง
เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
เจเลย ไหนไหนไหน
เอานี้ตรงนี้เลยตรงเขาอะเอาลองเอานี่มาดิเอาบอร์ดมาดิ นี่อ่ะใครถืออ่ะ โอ้ เราลองไปคุยกับมันดิปึ๊บ where are you
Oh are you there Where are you
<laughs> กูหลบเลยกูหลบเลยกูไม่สน
Are you there เอาไอ้เฮียนี่แบบ ยิงเหรอไม่ตอบกูเหรอ
เตรียมหลบนะ ปื้มปื้มเตรียมหลบนะเตรียมกด E หลบเข้าไปในตู้ในกล่องนะ
Where are you ไม่เห็นตอบเลยอะ
Where are you no
Where are you now
โอ้โห
อะไรอะไรหลบแล้วอ๋อแล้วหนีก่อนหนีก่อนหนีแล้ว
ฮะอะไร
ปื้มซ่อนเร็วปื้มซ่อน เร็ว
Under the sea
<laughs>
E
เว้ยแสงไฟไม่
ไม่มีอะไรนี่หว่าหลอกกูไอ้เหี้ย
ม่วง ใครหลอกมึงล่ะ
แล้ว sketchbook เอาไว้ทำอะไรวะเราก็กด J เปิด
อุ้ยอุ้ย
sketchbook ได้อยู่แล้วนี่
EMF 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 มันขึ้นตรงนี้เลย
EMF ออกมาข้างนอกออกมาข้างนอกแล้วกดก่อน EMF ใช่ไหม EMF
เราต้องติ๊ก EMF ใช่ไหม
EMF ใช่ต้องติ
ใช่ใช่
EMF
วิเหลือโคโดโมะแล้วก็ไดบักแล้วก็ไซเลน
<laughs> โคโดโมเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเสียง
ดันไปซื้ออายิโนโมโตะ
ใช่ไม่ได
ใช่เปล่า
ใช้ไม่ได้ฮะ
้
อะไร
นี่แน่ปิดเลย
อย่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันปิดจริง
ฮัลโหล ฮัลโหลครับพี่ อยู่หรือเปล่าฮัลโหล where are you are you there
แล้ว sketchbook มัน เอาไว้ทำอะไรนะ sketchbook
เอาถ้ามีอะไรขึ้นไอใน sketchbook ก็คือเราก็ค่อยติ๊กว่าสเก็ตมันมีถือ
นาฬิกา
ไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลยก็คือเราวางไว้อย่างนี้แล้วก็ดูเงี้ยเหรอ
สวัสดีครับ ได้
sketchbook
ไม่วางไว้ดักอ่ะ
Where are you
เห็นในอันนี้ เขาทำ
Where are you
มันวางไว้ดักแบบดักทางอ่ะแบบว่าถ้าผี
Where are you You are there
เดินผ่านหรือ อะไรมันจะเขียนไว้ เนี่ยมันจะเขียนไว้อะ
หรือว่ามันต้องถือลุยจีบอร์ดวะใครก็ได้จัดดิ <laughs> กูไม่รู้ว่ะ
ถือละ
มันล
คุยเลย
องคุยดิได้ไหม
อ้าวไม่ใช่คนที่ต้องถือ spirit box เหรอ
ไม่รู้อ่ะเขาไม่รู้มันต่างกันยังไง
เอ้ยเดี๋ยวบุ๊ก แต่ว่าในเกมปกติอ่ะเฮ้ยไฟกระพริบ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 
Where are you ทำไมมันกระพริบ
หนังสือมันเขียนปะ
Where are you Where are you Are you there
ไม่เห็นตอบเลย
มึงอยู่นี่หรือเปล่า ไอ้ผีโง่
เนี่ยผีมันอยู่ตรงเนี้ยเพราะว่ามันแบบอันนี้ตรงนี้เลยอะตรงแบบ นาฬิกาก็นับวิปกติ
โอ้โอ้ ทำไมไฟกระพริบออกมาก่อน
ใช่หัวตายชีวิตเร็วพันวิ่งหนีกลับบ้าน แล้วนี่คืออ๋อนี่คือใช้แล้วไม่เอา
นะ นาฬิกาไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
นาฬิกานี่น่าจะปกติแฮะ
ไอ้เหี้ยแต่ว่าเราต้องได้อีกอย่างหนึ่งดิ
นี่อะไร
จะให้เราสุ่มจริงๆเหรอ
สุ่มอะไรอะ
ฮะ
โอ้ shit damn it วู
ฮะ ไป้แล้ว
บุ๊กซ่อนไอ้ปุ๊บซองยังปุ๊บซองยัง
Are you there? Where are you?
เย่เย่ เย่
Come here, bro.
จะไปแล้วนะ
นาฬิกานาฬิกานี่มั้ง
โอ้ยแต่เสียงแบบดังมากตรงนี้
เหรอไหน ซ่อนก่อนเลย
มันจะอยู่แถวๆนี้นะ
ซ่อนก่อนเลยเฮ้ยไฟดับหมดแล้วว่าเปิดไฟดี
นี่มันอยู่แถวๆนี้
ไปเปิดไฟตรงไหนอะ
ไอ้เหี้ย
ถือมาดักนะ
หรือว่าเราจะอันนี้ดีว่าแบบ มันมีสามอันนะก็แบบให้อ่าสุ่มคนละอันไปเลยอ่ะ ก็ต้องมีคนถูกแน่นอนอ่ะ
<laughs> เอาโคโดโมะไหมโคโดมะ
แล้วอยากรู้ว่ามันตอบผีมันเอ้ยถามผียังไงเนี่ยแหละ
เออกูก็อยากรู้อ่ะหรือว่าเราไม่ได้ activate ไว้อะไรวะก็ไว้ control อ๋อหรือว่าไม่มีปุ่มอะไรวะ หาก่อน
ทีเหรอกลุ่มทีเหรอฮัลโหล
ไม่เห็นมีเลย
ฮัลโหลฮัลโหล
Where are you Where are you
เฮ้ยไอ้นี่ไงไอ้เนี่ยมึงใช้ไอ้นี่ดิอันนี้เราใช้ยัง มันเมื่อกี้ขึ้น3 ขีดเลยอะ
ใช่แล้ว
ขึ้น 3 ขีดเลย
ก็ EMF ไงกูบอกให้กดแล้ว
ใช่ไหม โอเคงั้นเอาไปข้างนอกมึงเอาเข้ามาทำเพียเลย
ไม่มีอะไรเลย
ไหนลองขอ
มี
วาง spirit book หน่อยดิ
อ๋อ ทำไมถังขยะพังแล้วอ่ะ
โอ้
อ้าว
เราซ่อนไม่ได้แล้ว
แย่แล้วแย่แล้วมันทำอะไรครับขยะไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปอยู่แล้วอยู่แล้ว
เหลืออะไรอีกไหมเนี่ย
ปื้มเอาไงดี เอ้ยปล่อยให้ไอ้ปื้ม
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวมานี่ก่อนปื้มมึงออกมาปื้มมึงออกมาปื้มมึงออกมา กูมีแผนแล้วกูมีแผนแล้วปื้มออกมาปื้มออกมาบุ๊กมึงเข้าไปคุยคนเดียวมึงเข้าไปคุยคนเดียวในบ้านปิดตัวมึงเข้าไปให้ไปคุยคนเดียวในบ้านเผื่อผีจะตอบมึง
Where are you? Are you there?
โอเคมันจะอยู่แถวนั้นนะบุ๊ก
Are you there?
โอ้ shit
<laughs> ตาย
ไปแล้ว
มันตอบมึงไหมอ่ะ
เหลือคนเดียวในบ้านปุ๊บมันออกมาเลยเหรอ
เออ มันตอบมึงไหมบุ๊ก
ไม่ตอบอะไรเลยผีแม่ง
งั้นเดาไหมงั้นเดาไหมงั้นเดาไหมงั้นเดา
หยิ่งยโส
เอ้า
เพิ่มปะเราเดา
แล้วไอ้ แล้วไอ้เครื่องโอ้ชิตแล้วไอ้เครื่องนั้นหายไปไหนแล้วอะ spirit box อะ
อยู่ในตู้มั้งอยู่ในตู้กับบุ๊กเปล่า
ไม่กดจีดิเผื่อมีใครถือไว้
ปื้ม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 กดจี
ไม่ถือ
ไม่ได้ถือมันไม่ได้ถือเหมือนกัน
มันก็อยู่ข้างในป่ะ
ของหายอ่ะ
ผีเอาของไปได้ด้วยเหรอ
เดาก่อนไหม ไอ้เหี้ยแบบผีอะไรปุ๊บกูกดเดาแม่งเลยดีไหม
เดี๋ยวลองปิดประตูดิมันจะไล่ไหมว่าถ้าอยู่คนเดียว
โคดามะอ่ะ
ไม่เห็นไล่เลยอะ
เอาเลยปึ๊บ ไป are you there เลย
มันยังไม่มีเครื่อง spirit box เลย Where are you ไอ้ผียิงมึงไม่ตอบกู
ไม่ถือกระจกไปปุ๊บกระจกถือได้เอาไว้ส่องผีผีมันจะหยุดไล่
นี่มา มึงต้องตกใจหน้าตัวเองแล้วก็หยุดไล่กู
ใช่
แล้วไอ้สปีอะไร finger นี่คืออะไรวะ
Fingerprint คือ
finger fingerprint เออ
รอยนิ้วมือไม่รู้มันหายังไง
หายังไงวะ
โอ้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 ผีมาผีมาเฮ้ยผีหายไปแล้วอ๋อ
เรียบร้อยเหลือพี่ไดคนเดียว
งั้นกูเดานะเดาเป็นโคโดโมะนะโคดามะ
เอา
โอ้
เอ้ย
เฮ้ยเสียงอะไร
เอาอะไรแตก
อะไรอะ
กดเจดิ
มันมีให้ติ๊กอะไรแตกไหมอะ
ที่ซ่อนพังเหรอ
หรือมันพังที่ซ่อนตัวเฉย
เฮ้ยดูนี่อาจจะฟังที่ต้นตัวเฉยๆก็ได้
ใช่ โอ้งั้นกูเฮ้ย
ๆโอ้
อย่า
กระจกเหรอ
มันมีแบบ
กลัวสิพี่ได้
กระจกแตกเหรอ
มันมีแบบ break the glass อะไรแบบนี้เหรอ
อย่า ไม่มีอ่ะโอ้ดูดิแตกหมด
โอ้
เออไม่มีที่ซ่อนอีกต่อไป
เลย
มันเกี่ยวกันอะไรขนาดนั้นมึงไปทำเหี้ยอะไรมันวะมึงคุยกับมันมากเหรอ ฮะ
เอาแล้วครับพี่ได้
ครับงั้นกูเดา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 กูไปละไม่อยู่ละโคดามะ ลาก่อน เฮ้ยถูกเหรอ
ปิดไป
เฮ้ยถูกถูกถูกโคดามะ
เรียบร้อย ลาก่อนจริงๆด้วย
ไม่โคดามะถูกโคดามะถูกถูกถูกได้ 54 XP
ถ้าถูกมัน ถ้าไม่เขียนว่าวองวองอันนี้ก็ถูกแล้ว
ใช่ใช่ไม่เอกูได้ achievement กูได้ achievement
อ๋อแสดงว่าเมื่อ ตาที่แล้วก็เดาถูกเหรอ
ไม่ถูกไม่ถูกของเขาเขียนว่าวอง
ไม่ถูกไม่
เอ๊ะไม่เห็นขึ้นอะไรมาเลย
ของกูโกดโคดามะ ถูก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 เย็ดเคกูเดาถูกครั้งแรกกูได้
เกียรติ
achievement ด้วย
พี่ได้ไม่อย่างตึงเลยครับ
หรือมันต้องเดาทุกคนวะ
ใช่ต้องเดาเองทุกคนมันได้ออก
ใช่ ต้องเดาทุกคน
ใช่ใช่ต้องเดาทุกคน